ค่ะ เคียจะตุ๋นไข่นะคะ ตุ๋นไข่ ตุ๋นไข่ฟักทองค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไข่ตุ๋นฟักทองค่ะ ไปดูค่ะ ค่ะ ไข่ตุ๋นฟักทองนะคะ ก็มีฟักทองค่ะ ฟักทองสไลด์ แล้วก็แครอทสไลด์ มะเขือเทศค่ะ หนึ่งผล หอมใหญ่ หอมใหญ่หั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้นลูกเต๋า แล้วก็เห็ดหอมสองดอกค่ะ ทำกันเลยนะคะ ตีไข่ก่อนนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปในถ้วยเลย ไข่ใส่ลงไปเลย สี่ฟอง ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนกาแฟ เอ้ย หนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนกาแฟ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ พริกไทยหนึ่งช้อนกาแฟเลย แล้วก็น้ำมันงาหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ เพื่อจะได้ดับคาวนะคะ ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ เห็ดหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เทลงถ้วยค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ ซึ้งเลยค่ะ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ยี่สิบนาที รอสุก ว้าว ฟูมากเลยค่ะ ดูสิคะ อันนี้ก็ใส่ฟักทองที่เหลือลงไป โรยให้สวยงาม สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาค่ะ ไข่ตุ๋นฟักทองมาชิมกันเลย ร้อนมาก อืม อร่อยค่ะ อืม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย